ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี หนึ่งร้อยสามสิบหก ตอน รวมอภินิหาร ยี่สิบเอ็ด ปีหลวงปู่สวง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ได้นำเสนอเรื่องราวอภินิหารหรือปาฏิหาริย์ที่หลากหลายของหลวงปู่สวง ทั้งที่พบด้วยตัวเองและจากเรื่องเล่าของบุคคลต่างๆได้ให้แง่คิดว่า แม้หลวงปู่สวง จะละสังขารไปแล้วเมื่อวันที่ แปด กันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม วันเวลาผ่านมาถึง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ปาฏิหาริย์จากองค์หลวงปู่สวง ก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และดูเหมือนว่าจะมากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ เหมือนดังหลวงปู่สวง ยังมีชีวิตอยู่ และเฝ้าคอยดูเราอยู่ตลอดเวลา หลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งทุ่งละลม ฉายาสวรรค์มีตา เทวดาเล่นดิน หลวงปู่สวงอริยะเหนือโลก ตามลำดับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับกายสังขารของหลวงปู่ที่ทิ้งไปแล้วเป็นเวลานานหลายปีแต่อย่างใด ผมเองมีความเชื่อว่า ถ้าเราเชื่อมั่น เคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่สวง ยกเอาหลวงปู่สวงเข้ามาอยู่ในใจของเราจริงๆแล้ว ก็เท่ากับว่า หลวงปู่สวงอยู่กับเรานั่นเอง ไม่ห่างไปไหนเลย ทั้งหมด อยู่ที่ใจของเรา ถ้าในใจของเรามีหลวงปู่สวง ท่านก็อยู่ดูแลเราตลอดไป ในคลิปนี้ ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ได้รวบรวมเอาคลิปต่างๆที่เคยได้ลงไปแล้ว เกี่ยวกับผู้ที่ได้เจอเจอกับเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ในรูปแบบและเรื่องราวที่แตกต่างกันไป มาให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้ง เพื่อเป็นการบูชาคุณมหาปูชนียาจารย์ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน สำหรับท่านแรกลุงสำราญ ผู้ที่คอยรับใช้ติดตามหลวงปู่สวงอย่างใกล้ชิด ได้เล่าถึงเหตุการณ์ก่อนที่หลวงปู่สวงจะละสังขาร และคนที่มาขอให้หลวงปู่ช่วย ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไร มันจะทำให้หลวงปู่ต้องใช้พลังงานมาก จนกระทั่งหลวงปู่ล้มเจ็บ
ออกมาจากนั้นจริงๆว่าจะ พาหลวงปู่ไปประโคนชัย ไปบ้าน หมอไฮคือแม่หมอน้อยนั่นแหละ หลวงปู่ชี้มือเข้ามาเลยเข้ามากระท่อมนี้ บอกว่าโตกระต้วมตามี ก็เลยพาเข้ามา พอเข้ามาถึงผมอุ้มหลวงปู่ลงมันจะมีแคร่อยู่ตรงนี้อันหนึ่ง พาเจ๊หมันมาเอารูปปั้นหลวงปู่องค์หนึ่งแบบรุ่นนั่งแคร่มา หลวงปู่ใจไม่ดีแล้วอาการไม่ดีแล้ว ตาสุกยังยื่นมือมาบอกว่าเอ้ามนต์พรหมไปละ คือนิมนต์หลวงปู่ให้หลวงปู่เป่าให้ในรูปปั้นนั่งแคร่ หลวงปู่ไปหยิบ ไม้เรียวที่ลุงมี ชันไว้กับพิงไว้กับแคร่ คือมาตี ตีไม่ถูกหรอกตีสองสามครั้งตาสุกดึงออกก่อน บอกตาหลวงปู่บ่นว่า อันนี้เองโยเซียมโยไซยืนตัวอ แปลเป็นภาษาไทยว่าอันนี้แหละมันเอาเลือดเอาเนื้อกูไปหมดนี่คำสุดท้ายที่หลวงปู่พูด
หลวงปู่ลูกหลานจะพาหลวงปู่ไปหาหมอเพื่อจะฟื้นมาอยู่กับลูกกับหลานอย่างนี้ ทีนี้สักพักก็ได้ไปไปถึงหมอไปถึงโรงพยาบาลบอกว่าเอามาทำไมละได้สี่ชั่วโมงกว่าแล้วเอามาทำไม
เอาเหมือนกับท่านครับนะท่านเก่า
อาจารย์สมจิต เป็นอีกผู้หนึ่งที่เคยได้สัมผัสใกล้ชิดกับหลวงปู่
ท่านสูบบุหรี่ ก็พูดนู่นพูดนี้เด็กมาก็กวักมือ
เมื่อครั้งที่อาจารย์สมจิต
ให้มาก็ให้ตังไป
บวชเป็นพระภิกษุ
ใครมาก็ให้ตังไป นั่นนะ เวลาฝนตกเนี่ยท่านจะเดินผ่านหมู่บ้านตั้งแต่บ้าน ท้ายบ้านถึงหัวบ้านฝนไม่มีเปียก ไม่มีเปียกเลย
ไม่เปียกตัวท่าน
ไม่เปียกครับ ก็พี่พี่เขยกับพี่สาวบอกลูกเอ้าโยร่มโยร่มเออโยเต้โยเต้ร่มไม่เอาฝนตก ไอเรานี่เดินตามท่านเปียกแต่ตัวท่านไม่เปียกไปถึงกระท่อมยังเฉยอยู่ทั้งจีวรไม่เปียกครับ นั่นนะพอถึงหน้า หน้าที่เอาปอเหม็นๆน่ะนะปอมาแช่ในน้ำน่ะนะใครใครจะรู้ทันทีแล้วปอมันเหม็นขนาดไหน ท่านลงไปอาบทั้งจีวรเลย ขึ้นมาเนี่ยไม่มีเหม็นครับเฉยแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนชุด ไปก็ไปนั่งสูบยาอยู่ที่กระท่อม <laughs> สูบยา
เจอที่วัดซับน้อย
เจ๊น้อยปักธงชัย ที่หลวงปู่สวงเมตตาให้ลาภก้อนโต
ก็มาเจอโชคลาภ หลวงปู่สวง หลวงปู่สวง
และเจ๊น้อยผู้นี้
ท่านมา
ยังเป็นผู้ที่สร้างเหรียญหลวงปู่สวง
มาอยู่ อยู่ที่วัดซับน้อย
รุ่นพ่อมีแต่ให้ที่โด่งดัง
แล้วก็มาแบบที่ว่า ให้โชคลาภจากหลวงปู่สวงนี่ถูกได้เยอะมากค่ะ ได้หลายล้าน <laughs> ค่ะ
ครับ <laughs> ดีใจด้วยครับ
คืน
เจ๊น้อยยังรอดตาย
อย่างเงี้ยค่ะ นอนค้างคืนจนได้
จากการที่ขอให้ปู่ช่วย
ตอนนั้นป่วยเป็นเขาเรียกว่า ไข้ขึ้นสมองหรือไข้ ไข้มาลาเรียนะคะขึ้นสมองเข้าโรงพยาบาลเข้าห้อง ไอ ซี ยู แบบไม่รู้สึกตัวเลยก็ไม่รู้สึกตัวเป็นประมาณอยู่ได้ยี่สิบกว่าวันที่ ที่รู้สึกตัวมาก็รู้สึกว่า อยู่ในภาพ อยู่ไม่มีผ้าแล้วก็มีสายยางอยู่ใน ในจมูกในที่ในปากอยู่ทุกอย่างอย่างนี้นะพอรู้สึกตัวมาโอ้เรานี่ป่วยมากนะวันนี้ก็เลยอธิษฐานกับหลวงปู่บอกว่าถ้าลูกจะจะไป ก็ขอให้ไปสบาย อย่าอย่ามีอะไรเลยบอกก็นึกถึงอย่างนี้ ก็มาเห็นมองเห็นหน้าเห็นหน้าแม่ ที่มาเยี่ยม แต่งชุด ที่มาเยี่ยมแบบคนป่วยอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ก็รู้สึกตัวว่าไม่เสื้อผ้าไม่มีแล้วก็บอกอูเรานี่เราป่วยมากนะ พอรู้สึกมาก็มาเห็นเพื่อนกันที่มาเยี่ยม ก็บอกก็บอกอยากหิวน้ำขอน้ำกินหน่อยบอกท่านบอก ก็เขาก็ไม่ให้กินเขาเอาน้ำหยดใส่ปากให้กินอย่างนี้นะพอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็มาอยู่ห้อง ห้องธรรมดาแล้ว ก็นึกถึงแต่หลวงปู่ทีนี้นอนหลับไปคืนหนึ่ง นอนหลับตื่นขึ้นมามาฝัน ฝันว่าหลวงปู่ขึ้นมาหาตอนที่ป่วยอยู่โรงพยาบาล ฝันว่าหลวงปู่ หลวงปู่มา มาบอกว่ามาเป่าให้ในตัว บอกว่าหายซะลูก หาย อธิษฐานก็อธิษฐานบอกว่าหลวงปู่ถ้าลูกจะไปก็ขอให้ไปสบายอย่าไปอย่างทรมานเลยอธิษฐานกับหลวงปู่อย่างนั้นนะคะ อันนี้ พออีกมาวันหนึ่งณชัยณชัยรู้ว่าป่วยก็พาหลวงปู่มาเยี่ยมที่โรงพยาบาลขึ้นมา อยู่ที่โรงพยาบาลในห้อง หลวงปู่ก็ขึ้นมาเป่าในตัวให้ บอกว่าหายให้หายรูปในตัวให้ จากนั้นมาอีกไม่กี่วันก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น กลับมาอยู่บ้าน
เคยเห็นเวลาท่านจะไปตรงไหนก็ช่างถ้าท่านจับจับอะไรก็จับเห็นท่านพอจับไก่ขึ้นมาเราก็รู้แล้วว่าท่าน
นั่นนะ
ให้อะไร ก็อยู่ในสมองเราแล้ว
อ๋อ <laughs> อ๋อตีเลขเก่ง <laughs>
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ครั้งแรก
ครับ
น้องสาวที่อยู่บ้านซับน้อยน้องสาวอยู่ที่นี่
ครับ อ๋อนะครับ
โทรไปบอกบอกว่ามีหลวงปู่เขมรองค์หนึ่งมา
อืม
ที่ที่วัด แล้วก็ให้โชคลาภกับ ชาวบ้านเยอะเราก็ฟังแล้วเราก็เฉยๆครั้งแรกพอครั้ง
อืม
ต่อมาก็ฟังเขาก็ให้เรามาหลายครั้งเราก็ไม่ได้มาเราอยู่ขายของอยู่ในเมืองค่ะขายผลไม้อยู่ตลาดแม่กิมเฮง
อืม ครับ ครับ
ทีนี้อยู่ๆหลวงปู่ไปหาที่ร้าน
โอ้
เราก็ลุกขึ้นจากโต๊ะบัญชีแล้วก็ท่านก็นั่งที่โต๊ะบัญชีเรา
เรารู้ไหมตอนนั้นรู้ไหมท่านคือหลวงปู่สวงยังไม่ทราบ
ไม่ยังตอน ตอนนั้นเขาโทรมาบอกแล้วว่าหลวงปู่สวงจะมาคือรู้แล้วว่าเอาคืนนี้องค์นี้หลวงปู่สวง
แต่ อ๋อคือรู้เลยพอบอกแล้ว
อ่าหลวงปู่สวงทีนี้พอพอเราลุกแล้วท่านก็ลงเข้าไปนั่งที่โต๊ะบัญชีเรา
ครับ
อยู่ๆท่านก็หยิบเงินแบงค์พันเยอะเลยค่ะหลายแบงค์แบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบมีทุกใบ มา มากองไว้ให้ที่โต๊ะเลยโต๊ะบัญชีให้อ่ะค่ะ แล้วท่านก็กองไว้ให้แล้วเราก็ถวายท่านคืนท่านก็ไม่รับ
ไม่ได้ให้ลาไปให้เงินด้วยนะครับเนี่ย <laughs> ให้เงินล้วนๆเลย
ไม่รู้จะเอามาจากไหนค่ะไม่ทราบเอามากองไว้ที่โต๊ะเลยแต่ท่านแล้วท่านก็เอาปากกาเขียนให้ที่โต๊ะมันเป็นภาษาเขมรเราก็ไม่ทราบแต่ทีนี้ท่านก็เขียนว่าแต่เขาไปตีเลขงวดนั้นที่ออกที่ถูกกันเยอะๆตีเป็นเลขออกสามตัวเลยที่โต๊ะเลย
อืมนะครับ อืม ท่านเขียนว่า เหรอครับ อ๋อตีเป็นเลขอ๋อเลยครับอืม อืมหืม
ผมก็มีโอกาสได้ไปด้วยหลวงปู่ครับ ขับรถให้หลวงปู่ ครับ ทีนี้ก็ไปทำเหรียญมาก็ให้หลวงปู่ปลุกเสกให้ครับ อยู่ในรถ ครับ รุ่นมีแต่ให้ครับ
เคยขับรถให้ท่าน
อ๋อเคยขับรถให้หลวงปู่สวงด้วยโอ้ครับน้ำแหม
อ่าท่านขึ้นรถผมเลย อ่าได้ขับให้
มีบุญมากเลยนะครับ
ครับอ่าขับไป กรุงเทพไปที่บางบอน
โอ้ไปที่บางบอน
อ๋อขับรถเข้าไปกรุงเทพ
ครับท่านเข้ากรุงเทพในวันนั้น จะรถติดหรือรถไม่ติดแต่ว่าท่านปวดปัสสาวะนะครับ
ครับครับครับผมถูกต้องอันนี้ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ว่าท่านลงไปเลยอะครับ
ถูกต้องครับอ่าเนี่ยครับ
ท่านลงไป
ครับครับลงไปเลยครับครับ
ถ่ายตรงนั้นนะครับ
ลงไปฉี่
ครับพอดีรถติดไฟแดงครับหลวงปู่ก็ลงจากรถไปปัสสาวะเลยครับ
ที่เกาะถนนน่ะนะ
อ่าที่ขอบถนนเกาะถนนครับแล้วก็มีจราจรรถก็เยอะครับ กว่าจะหลวงปู่จะขึ้นมาก็ไฟก็ไม่เขียวสักทีแดงตลอด ครับหลวงปู่ขึ้นมานั่งรถเรียบร้อย แล้วก็ไฟถึงเขียว
โอ
นี่นี่ผม้เห็นอันนี้
ฮะ
ไม่มีคนมองดูหลวงปู่
คนมีบุญถึงจะได้เห็นนะครับผมว่า <laughs>
ครับครับ
จริงนะ เพราะว่านี่เป็นก้อนแล้วนะคะ มันเป็นควันบุหรี่ที่คุณสูบไปมันติด ทีนี้ ต้องต้องอืมนะ
แม่หมอน้อยหลวงปู่สวงเป่ามือให้ หัตถ์เทวดาไปรักษาผู้คน
แค่นี้เองคุณก็หายหมดแล้วหลังก็โอเคนี่ร้อนหมดแล้วนะเนาะโอเคไหมร้อนอย่างร้อนอะไรร้อนตัวน่ะ ยกขึ้นให้นี่นั่นค่ะติดละ ทีนี้ทางมันเดินแคบมันก็จุก การที่ระบายลง
เธอผู้นี้มีความศรัทธาหลวงปู่ ที่หลวงปู่ท่านสันโดษไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆเลย ตัวเธอมักจะมากราบหลวงปู่ที่วัดเทพสรธรรมารามอยู่เป็นประจำ เมื่อเธอขอหลวงปู่ หลวงปู่ก็ให้ทุกครั้ง
จากการที่เราได้มากราบไหว้ เราก็รู้สึกเหมือนกับว่าได้บารมีจากท่านด้วย ในการขอพรอะไรประมาณนี้ ซึ่งท่านก็คือก็ไม่เชิงว่าให้แต่ว่าสิ่งที่เราขอไปเราก็ประสบความสำเร็จด้วย
อย่างอย่างเช่นอะไรที่เราขอปู่แล้วได้
ก็คือในเรื่องของงาน เพราะตอนมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เรายังหางานทำไม่ได้ ก็มีมาขอหลวงปู่ แล้วก็หลวงปู่ท่านก็ เอ่อ ช่วย คือคิดว่าท่านน่าจะช่วยจังหวะหนึ่งช่วงที่เราติดปัญหาอยู่อะค่ะ
แล้วเราก็ได้งาน
ค่ะ แล้วเราก็ได้งานสิ่งสิ่งที่เราอยากได้อยู่พอดี เพราะว่าตอนนั้นน่าจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง
มาที่นี่บ่อยไหมครับ
ท่านทั้งสองนี้
ศิษย์ลูกหาท่านมา
มีเรื่องเดือดร้อน
พี่ชายด้วย
จากพิษเศรษฐกิจ
เวลาเราทุกข์ใจหรือ
แล้วหลวงปู่ก็สร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดกับคุณลุงคุณป้า
อะไรเราก็จะนึกถึงท่านหลวงปู่สวงให้ท่านช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งสองท่านนี้
ตอนนั้นเรา กำลังเดือดร้อนเนาะ
ครับ
แล้วมีน้องที่เขารู้จักเขาเคยมากราบไหว้หลวงปู่บอก จุดธูปสิขอหลวงปู่ให้ท่านช่วย ได้ค่ะ ท่านช่วย
อย่าง ตอนนั้นช่วยอะไรฮะที่ว่า
เรื่องเงิน
เหรอฮะเออมาที่นี่บ่อยไหมครับ
หญิงสาวผู้นี้
นี่ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ
มีงานเข้ามาดังปาฏิหาริย์
ส่วนมากจะมาขออะไรหลวง
เมื่อเธอได้ขอหลวงปู่
ส่วนมากหนูจะมาขอแบบว่าการงานค่ะ
ที่ขอแล้วได้อย่างแบบว่าแปลกใจว่ามันได้ได้ยังไงเนี่ยขออะไรฮะ
ขอการงานแบบว่าปู่วันนี้ให้ลูกได้นะ ลูกจะได้มีเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวของลูก มันก็มาแบบปาฏิหาริย์นะคะ
อย่างมาได้มายังไงแบบไหนฮะ
อยู่ดีๆก็มีลูกค้า บางทีลูกค้าไม่นึกไม่ฝัน ลูกค้าเก่าๆอย่างเงี้ยก็มาสั่งของกับเราอย่างเงี้ย
อ่าก็ก่อนอื่นก็เท้าความนิดนึงคือก่อนอื่นผมไม่รู้จักหลวงปู่เลยทีแรกแล้วก็มีโอกาสได้มาได้กราบได้ไหว้ที่นี่แหละผมมากับแม่
ครับ อ๋ออ่าครับ
แล้วก็พอมีพอได้ไหว้ไปเสร็จปุ๊บผมก็กลับไป ไปขายของก็เลย อ่าขอ ขออ่าวันนั้นน่ะคือแบบขอเลยเอาแบบขอแบบตรงๆเลยขอให้ขายได้หมื่นหนึ่ง
ผู้ที่ไม่เคยเชื่ออะไรง่ายๆ จากการที่ไม่เชื่อ ก็เริ่มขอหลวงปู่ในครั้งแรก
แล้ววันนั้นกลับขายได้จริง
อืม
ด้วยความที่ผมยังไม่เชื่ออีกวันหนึ่ง ผมขออีก
อืม
แต่ก็ยังไม่เชื่อ เริ่มขอครั้งที่สอง
ผมทีนี้ทีนี้ขอนะก็คือขอว่าอ่ะขอให้ขายได้หมื่นหนึ่งอีก ทีนี้วันนั้นได้อีกทีนี้วันที่สามผมไม่เชื่อผมเป็นคนต้องบอกก่อนเลยผมเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ และพอวันที่สามเนี่ย ผมท้าทาย ผมท้าทายเลยว่า ถ้าเป็นหลวงปู่จริงอ่ะ ขอให้สามหมื่นเลยให้ได้สามหมื่นเลยวันนี้
หนุ่มคนนี้กล้าที่จะขออีกครั้งเป็นครั้งที่สาม ในครั้งที่สามนี้เป็นการขอแบบท้าทาย เมื่อโดนท้า แล้วหลวงปู่จะให้ไหม
วันนั้นกลับได้สามหมื่นจริงๆครับ ด้วยความที่ยังไม่เชื่ออีกอ่ะ ด้วยความอันนี้นี่คือเรื่องจริงเลยนะปกติผมเป็นคนไม่ชอบเชื่ออะไรง่ายๆอยู่แล้ว อ่าทุกวันนี้ก็เลยศรัทธาหลวงปู่เพราะเรื่องนี้อ่าจริงๆเลยครับเพราะว่าอ่ะครั้งที่สี่นี่คือผมบอกเลยอ่ะรอบนี้ผมไม่ขอเงิน ผมบอกถ้าหลวงปู่ เป็นอภินิหารของหลวงปู่จริงๆหรือว่ามีอะไรหลวงปู่ดลจิตดลใจจริง ขอให้ผมอ่ะมีวัตถุมงคลหลวงปู่ และผมจะมาขึ้นคอ
สามครั้งผ่านไป ยังมีครั้งที่สี่ ครั้งนี้เขาจะได้ไหม
แล้ววันนั้นตกเย็นผมกลับบ้าน ขายขายของเสร็จอะก็มีน้าคนหนึ่ง มาที่บ้านเลยแล้วก็เหมือนประมาณว่าเขาเพิ่งไปทำบุญมาก็เอา เหรียญไปเหรียญหลวงปู่สวงขึ้นมาให้ผมจริงๆครับอืมอันเนี้ยก็คือผมก็เลยแบบว่านึก นึกขึ้นได้แล้วแบบว่าเออต้องศรัทธาหลวงปู่มากในในเรื่องนี้ครับก็คือต้องเจอตัวเองก่อนนะแล้วก็คือล่าสุดก็คือผมไปเจอเพื่อนผมเพื่อนผมก็ศรัทธาหลวงปู่
อืม
ก็คุยไปคุยมาเขาบอกว่าหลวงปู่เขาให้ท้านะได้ท้าหรือเปล่าได้ท้าก็คือแบบผมก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาเขาแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยความที่ต้องไม่เชื่อก่อนนะเอาง่าย
คุณลุงท่านนี้ลูกสาวป่วยเป็นโรค
หาก็ไม่เจอ ก็ สองอาทิตย์อยู่โรงพยาบาลรามคำแหงอ่ะ
ที่แม้แต่แพทย์ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้
ครับ
แต่หลวงปู่สวง
ก็
ช่วยจนพบซึ่งสาเหตุ
ดูแล้วก็ คนเป็นพ่อเนาะ
ครับผม
อึดอัดใจอะ
ครับ
ไปโรงพยาบาลรามบอกหมอบอกหาไม่เจอหาสาเหตุไม่เจอผมไปรับขันปู่โตกับหลวงปู่ทวดแล้วก็พอดีว่าวันที่รับขันเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วปู่ทวดถามว่าไปทำอะไรมาปู่สวงถึงมาด้วย
อ๋อ เออ
ใช่ใช่
ถ้าว่าหลวงปู่ช่วย
ก็เลยหลังจากที่หายแล้ว ก็ว่าจะพาลูกสาวเนี่ยมา แก้บนบอกปู่ว่าลูกสาวหายแล้วนะ
อืม
อ่า ว่าจะไปที่นู่นก็ไม่มีเวลาไปที่ที่ศรีสะเกษ
ครับ ครับ
ก็เลยว่าเออ จะมาที่นี่แต่ก็มาไม่ถูก
อืม
เพราะจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน ใช่ไหมฮะ
อืม
เมื่อสามวันที่แล้วผมก็ตั้งจิตว่าปู่ผมจะมา พาลูกสาวมา หาปู่ที่ปทุมนา นะผมจะ ลงยูทูบให้ผมดูหน่อยว่าปู่อยู่ตรงไหนที่ปทุม สองวันรุ่งขึ้นนะฮะ มาแล้ว ของยูทูบมาให้ผมเห็นแล้ว ผมถึงมาได้พอดีวันนี้
และคุณน้าทั้งสองนี้หลวงปู่ดลใจจนต้องเดินทางมากราบหลวงปู่
รูปปั้นหลวงปู่สวงแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมเมื่อคืนนี่นอนไม่หลับไง
เหรอฮะ
นอนไม่หลับก็เลยไปเปิด ยูทูบ ดู
อ๋อแสดงว่าหลวงปู่พามาแน่ๆเลยนะ <laughs> อืม
หลวงปู่จะเขียนเลขให้ตรงๆก็ได้
มาบำรุงบำเรอ กามกิเลสมาบำรุงบำเรอกิเลสของตน
แต่หลวงปู่ไม่ทำ สาเหตุเพราะว่า
เนี่ยก็จะทำให้เทวดาผู้ดูแลเนี่ย ถูกทรมาน ถูกทรมาน โดยการลงโทษ เหมือนกับหลวงปู่ว่า อิลือกีสลับ เวลาเราพูดอะไรกับหลวงปู่เราขออะไรกับหลวงปู่หลวงปู่ จะไม่รู้ บอกว่าเด้งเต้ หรือเวลาโยมมาขอหวย ขออะไรกับหลวงปู่หลวงปู่บอกว่าเด้งเต้ หรือถ้าท่านปฏิเสธไม่ได้ท่านก็จะบอกตรงๆว่า ออนบานเตกีนังสลับ เราถามว่าใครสลับหลวงปู่ บอกว่าเบื้องบน เบื้องบน ก็คือเทวดา
การที่หลวงปู่สวงไม่ได้เขียนหวยให้ตรงๆ เป็นเพราะว่าเทวดาเบื้องบนจะทำโทษ อย่างเบาๆ ก็แค่มือไม้เน่า หลวงปู่สวงจึงแค่หยิบจับสิ่งของ หรือบอกใบ้เป็นภาษาเขมร คนที่มีโชคก็จะถูก เหมือนกับเจ๊น้อยปักธงชัย วันที่แปดกันยายนนี้ เป็นวันครบรอบวันละสังขารของหลวงปู่สวง ยี่สิบเอ็ด ปี รายการท่องตำนานไปกับอริชัย พร้อมทั้งทีมงานทุกๆท่าน ขอน้อมกราบส่งวิญญาณหลวงปู่สวง สู่แดนนิพพานด้วยความเคารพ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง ประสิทธิเม สาธุ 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 อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ